สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู โครงสร้างครับโมเดิร์น จะทำเป็นร้านค้าครับผม ทรงโมเดิร์นครับเนี่ย อันนี้ขนาดความกว้างครับ ความกว้าง3ห้องนะครับ 1 2 3ห้อง1ห้องละ4เมตรครับ4 3 12ครับ ความกว้างเป็น12เมตรนะครับ ความยาวก็3ห้องครับ นี่ครับ ความยาวจากตรงนี้ ไปเสาสุดท้ายเลยครับตรงนู้น12เมตร มาดูด้านซ้าย ความยาวครับ นับจาก1 2 3 4 3ช่องกันครับ1 2 3แต่ละช่องจะยาว4เมตร20นะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ก็เป็น12เมตร60ครับผม ด้านหลังความยาวด้านหน้าเป็น12เมตร นี่ครับ โครงเหล็กก็ เป็นเหล็ก2x4ครับส่วนใหญ่ แล้วก็2x2ครับเป็นเหล็กกล่องครับผม ถ้าแปร เป็น2x1ครับแปรมัน จันทัน 2x2ครับผมความหนา 1.5 มิล ความหนาของเหล็กนะครับ 1.5 มิล ถือว่าโอเคแล้วครับผมมาตรฐาน ดูการถักครับถักแบบนี้ก็ได้หรือจะถักแบบนี้แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบครับผม นี่ครับ ใช้เหล็กหมดไปแล้ว ซื้อเหล็กหมดไปแล้ว 60,000 บาทนะครับผม เฉพาะค่าเหล็กนะครับ เสาต้นละพันครับเสาสั่งทำพิเศษครับ เสาต้นละพันนะครับ16ต้นนะครับทั้งหมด เสา16ต้น เสาก็10,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้กำลังจะมุงสันไทยครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันวิธีการขึ้นสันไทย บอกเลยว่าสันไทยผมซื้อมา สันไทยซื้อมา 60,000 รวมน็อต 3,000 บาท เป็น 63,000 นะครับ ทำไมถึงว่าแพง แพงเพราะอะไร มาดูครับ 19 แผ่นนะครับ ความยาว 15 เมตร แพงเพราะตัวนี้ครับ สันไทยแบบใหม่ครับ เป็น PU โฟมนะครับผม ความหนา 5 เซนนะ โฟม 5 เซน แล้วจะมีฉนวนกันความร้อนด้วยนี่ อันนี้คือฉนวนกันความร้อน สวยครับ แล้วก็เย็นดีครับ ไม่ต้องใส่ฝ้า ตารางเมตรละ 200 ครับผม ใครสนใจก็สอบถามได้ครับว่าการใช้งานเป็นยังไง นะผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกในแถวนี้ครับ เขตนี้ยังไม่มีใครใส่ ลองดูครับ ก็บอกว่ามันเย็นครับ แล้วก็ช่างก็ขึ้นเหยียบได้เลยนะครับ ขึ้นไปปุ๊บเหยียบ เดินเหยียบเลย ไม่มีปัญหา สบาย การเอาขึ้นก็นะเราจะบอกวิธีการขึ้น นี่ครับ พาดเสา เอาเหล็กที่เรามีเนี่ยครับ เหล็กพาดขึ้นไป เอียงนิดหน่อย เอียงองศานิดหน่อยครับสองเส้น หนึ่ง สอง แล้วก็เชือกมัดครับนี่ ใช้เชือกมัด สามช่วงครับ ตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็ตรงนู้นครับ อยู่ข้างบนสามครับ ข้างล่างผมอยู่คนเดียวครับ แค่นั้นครับ ขึ้นง่ายๆ จะยากตอนขึ้นแผ่นแรกครับ จะยากหน่อย เพราะเราต้องยกวาง นอกนั้นก็เหยียบเลยครับ นอกนั้นก็เหยียบข้างบน แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น โอ้ แป๊บเดียวครับ มุงแค่สองคนนะครับ อยู่ข้างบนสองคน คอยดูจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องเปลืองช่างเยอะ ข้อดีเนี่ยคือขึ้นเหยียบได้แล้วก็จะเย็น สันไทยจะเย็น เวลาเราอยู่ในร่มมันจะเย็นนะ ความร้อนมันจะสะท้อนออก เพราะมันมีโฟมระบายความร้อน นะ งั้นลองดู ตารางเมตรละ 200 ครับผม นี่เป็นสีแดงมุกนะ สีแดงมุก ถ้าสีธรรมดา เขาบอกว่าจะถูกกว่านี้ แต่ผมเอาสีแดงมุกครับผม นี่ มันจะออกประกายทองๆ อ่ะ ถ้าโดนสะท้อนเนี่ยมันจะออกทองๆ นี่ นี่ เห็นไหม ดูครับ สวยนะครับทุกคน มันจะออกทองๆ ครับผม สวยครับผม แล้วแต่คนชอบ นี่ครับ ตอนนี้ช่างกำลังวัด จับเอ็นครับ ดึงเอ็นวัดหัวท้ายอยู่ครับ ก็จะได้ยิงทีเดียว ดูครับ อันนี้ครอบข้างครับ อันนี้ครอบข้างสีเขียวมุกครับผม ฝนตกเปียก อันนี้เป็นความรู้ครับผมความรู้ ใครจะทำ แบบไหน ทรงแบบคล้ายๆแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาถามได้ครับ เพราะว่า ผมก็พอมีความรู้นิดหน่อยไม่เยอะ แบ่งปันความรู้กันครับนี่ครับ บางคนไปเสียค่าแบบเป็นหมื่น แบบไม่ต้องเนี่ยเราดูในเน็ตก็ได้ครับแบบเราก็ ช่างเขาก็เก่งอยู่แล้ว แค่เราไปหาแบบมาให้ช่างอบต.เซ็นครับ เสียเขานิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าไปจ้างเขาก็แบบหนึ่งก็ 5,000 นะ 5,000 ผมว่าโอ้ แพงไปเนาะ 5,000 เราหาแบบเองก็ได้ครับให้เขาเซ็น หรือให้วิศวะเซ็นรับรอง ของผมมันตามแบบมันไม่ต้องวิศวะรับรองครับช่างอบต.ก็ได้ครับ แค่เราถามขอแบบ กับอบต.แล้วก็บอกว่ายื่นออกมาจากถนนเท่าไหร่ ก็จะมาวัดให้ครับ ตามนั้น ถ้าสนใจก็ ถามได้ครับไม่มีปัญหา พอดีผมจะทำร้านอยู่แล้ว แล้วผมก็จะได้อัปเดตการ ใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าตอนนี้เหล็ก 60,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เสาก็10,000 กว่าบาท เป็น 70,000 แล้ว 80,000 แล้ว สันไทย 60,000 แสนกว่าแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ 140,000 ครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็ไม้ฝาเชื้อราก็ เท่าไหร่นี่ แผ่นละ เท่าไหร่เนาะนี่200 กว่าบาทหรือเปล่า ครับ มันแล้วแต่ ร้านเนาะใครซื้อที่ไหนถูกก็ ไม้ฝาเชื้อรานี่ผมไปซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ เพราะว่าน่า ราคาก็ โอเคครับ แต่ซันไทยนี่เราต้องดูหลายๆที่เนาะ เพราะเขากดราคากันเยอะทุกวันนี้ แล้วแต่เซลล์แล้วแต่เราคุยกันได้นะคุยกันได้นะ ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่220นะตอนเขาเปิด ผมต่อได้ ผมบอกตามตรงเลยผมต่อได้190 บาท ต่อเต็มที่เลยครับเพราะว่า วัดกันครับร้านมันเยอะ เราจะเพิ่งตัดสินใจครับเราต้องดูหลายๆร้านก่อนครับ10 บาท 20 บาทนี่ เป็นเงิน พันเงินหมื่นได้นะครับผม เอาดูครับ ส่วนเหล็กผมซื้อที่เจริญชัยเนาะ ที่สุรินทร์นะตอนนี้ตำแหน่งอยู่สุรินทร์ครับผม ผมเช็คราคาเหล็กแล้ว ถูกสุดครับผม ดูครับ ส่งฟรีครับ วันสองวันส่งครับบางทีก็วันเดียวก็ส่งครับแล้วแต่ระยะทางครับ เป็นเหล็กดำนะครับมาทาสีเอา ใครว่ากาวาไนท์ไม่ขึ้นสนิมผมลองมาแล้วครับกาวาไนท์ ปีเดียวครับขึ้นสนิมเรียบร้อย อย่าไปเชื่อครับกาวาไนท์ไม่ขึ้นสนิม เอาเหล็กดำมาทาสีเอาเลยครับเคลือบ อย่างดีครับ เชื่อมตรงไหนก็ทาตรงนั้นเลยตามไปเรื่อย นะครับ ช่างกำลังจับเอ็นวัด หัวท้ายอยู่ครับ ดึงเอ็น ช่างสองคนคนหนึ่งคอยยิงคนเดียว มาดูครับตอนนี้เวลา เกือบ10 โมงแล้วจะเสร็จไหมครับวันนี้ ทั้งหมดมันนะครับ19 แผ่น แผ่นหนึ่งยาว15 เมตร ดูจะเสร็จไหม ลองดูกันฝีมือกับไม่ฝีมือ ทำมืออาชีพแป๊บเดียว ต้องคำนวณของครับก่อนเราจะทำอะไรครับคำนวณดูว่าร้านไหนถูกร้านไหนทำยังไง การรับเหมายังไงการ ขึ้นโครงดีไหม จะให้ช่างมาเหมาหรือเราจะทำรายวัน อันนี้ ตอนขึ้นโครงผมทำเป็นรายวันนะครับ วันละ400ครับต่อคนครับ3 คนครับวันละ1,200ทำไปยังไม่ถึงเดือนครับ ประมาณ 15 วันครับเนี่ย15 วัน คูณดูครับ1,200ครับ ถ้าเขาเมานะครับผมบอกเลยเป็นแสน ขึ้นโครงแล้วก็ มุงอ่ะเป็นแสนแน่นอน ขึ้นเสาตั้งเสา ลองดูครับ ปรึกษาได้ครับผม สอบถามได้ครับใครชอบแบบไหนหรือจะทำบ้านสไตล์โมเดิร์น เดี๋ยวผมมีตัวอย่างบ้านโมเดิร์นครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ก็เป็นรูปแบบของร้านค้าทั่วไป พอเป็นแนวทางครับผม เดี๋ยว ให้ติดตามตอนต่อไปครับผม ฝากกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยครับผมฟาร์ม เจริญทรัพย์ สวัสดีครับ